สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญคลิปนี้นะครับมาเจอกันในช่วงแกะกล่องส่องเหรียญนะครับก็ คลิปนี้มีเหรียญส่งมาขายนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าเหรียญในกล่องเป็นเหรียญอะไรนะครับก็เป็นการยืนยันว่าส่งมาขายได้จริงนะครับติดต่อได้จริงตอบกลับจริงนะครับถ้าเกิดว่ามีเหรียญตามรายการที่ผมรับซื้อหรือว่าบางรายการที่ผมพอจะซื้อได้ผมก็จะซื้อนะครับอันนี้ส่งมาจาก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนี่ยส่งมาจากบุรีรัมย์นะครับก็เดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันนะครับ เพิ่มช่องทางการรับชมเล็กน้อยนะครับขอใช้เวลาสักครู่นะครับสำหรับ สมาชิกที่ติดตามกันมานะครับผมได้จัดทำ เป็นช่องสำรองไว้นะครับเผื่อว่ากรณีช่องหลักของผม SaranromCoinChannel มีปัญหานะครับก็เนื้อหา จะเป็นการรับซื้อเหรียญเหมือนกันนะครับชื่อช่องว่า SaranromOfficial นะครับก็คือเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับช่องสำรองนะครับกรณีช่องหลักมีปัญหาก็สามารถติดตามได้นะครับก็มีผู้ติดตามเก่าๆนะครับจากช่องนี้ก็หลายท่านก็ติดตามทั้ง2ช่องนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีคลิปวิดีโอลงเรื่อยๆนะครับวันละคลิป2คลิปนะครับตอนนี้ก็มี80รายการแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูรายการเล็กๆน้อยๆนะครับนี่นะครับก็ส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆสังเกตดูจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับคือผมจะเน้นคลิปสั้นๆเนื้อหาแบบกระทัดรัดนะครับก็คือสามารถเข้าไปชมได้คอนเซปต์ก็คือ จะทำคลิปไม่เกิน7นาทีนะครับก็ไปรับชมได้นะครับเนื้อหาก็เข้มข้นเหมือนเดิมนะครับรายละเอียดอะไรก็ไปติดตามกันได้นะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยมีมาตอนนี้ก็79 EP นะครับ79 80 EP แล้วนะครับก็ฝากติดตาม <coughs> ด้วยละกันนะครับสำหรับช่อง SaranromOfficial นะครับโปรไฟล์เป็นแบบนี้พื้นหลังสีเหลืองนะครับก็ เป็นช่องสำรองของ SaranromCoinChannel นะครับก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามและให้กำลังใจกันนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับคลิปนี้แกะกล่องส่องเหรียญจากบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวแกะกันดูเลยนะครับว่าส่งอะไรมาบ้างนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับ ซื้อจริงแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่า ติดต่อไม่ได้ติดต่อแล้วไม่ตอบกลับนะครับตอบกลับแน่นอนแต่ว่าอาจจะตอบกลับช้าก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับนี่นะครับเป็นลักษณะเหรียญนะครับอันนี้ก็คือส่งมาขายนะครับของผมช่องผมอ่ะจะเน้นชัดเจนนะครับ คือชัดเจนยังไงส่งมาขายผมก็จะบอกว่าส่งมาขายนะครับถ้าเกิดว่าผมซื้อมา ผมก็จะแจ้งว่าผมซื้อมานะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรต้องปิดบังนะครับ อันนี้เป็นเดี๋ยวเผื่อมีเลขบัญชีนะครับเดี๋ยวผมขอสงวนไว้นิดนึงนะครับ มีเลขบัญชีด้วยนะครับอันนี้เหรียญที่ส่งมานะครับนี่นะครับดูรายการก่อนนะครับเหรียญ5บาทปี461เหรียญนะครับตัวนี้คือเหรียญยอดนิยมนะครับอาจจะราคาไม่สูงมากมายนะครับคือช่องผมอ่ะเน้นรับซื้อเหรียญที่พบเจอได้จริงในระบบหมุนเวียนนะครับอาจจะไม่ใช่เหรียญหลักหมื่นหลักแสนนะครับเหมือนบางช่องเขาทำรับซื้อหลักหมื่นหลักแสนก็อาจจะน้อยครั้งนะครับที่ผมทำรับซื้อเหรียญหลักหมื่นเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเน้นรับซื้อเหรียญที่เพื่อนๆสามารถหามาขายได้ทุกวัน หามาขายได้แบบ2อาทิตย์ส่งมาครั้งหนึ่ง1เดือนส่งมาครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมรับซื้อเหรียญหลักแสนหรือเหรียญในตำนานอ่ะ ปี2ปีไม่รู้ว่าท่านจะได้ส่งมาขายผมหรือเปล่านะครับผมก็ซื้อนะครับถ้าเกิดว่ามีแต่ว่าหลักๆคือจะรับซื้อแบบนี้มากกว่านะครับเนี่ยเหรียญ10บาท2สีวาระต่างๆ12เหรียญตาแผ่นดินนะครับ2บาทปี51 2บาทปี50 10บาทปี34อันนี้ก็คือเป็นเหรียญแบบ เหรียญที่เรามีโอกาสพบเจอกันได้จริงๆนะครับก็คือเป็นเหรียญที่แบบเรามีโอกาสหามาขายได้นะครับก็เดี๋ยวดูกันเลยนะครับ เป็นเหรียญ นี่นะครับก็แพ็คมาค่อนข้างจะแน่นหนานะครับก็มีเลขที่บัญชีมาให้นะครับเป็นบัญชีของธนาคารกรุงไทยเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะโอนเงินให้นะครับก็ดูกันคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ1บาทตาแผ่นดินนะครับ1บาทตาแผ่นดินผมซื้อไม่สูงนะครับผมซื้ออยู่แค่เหรียญละ3บาท4บาทแค่นั้นเองนะครับเพราะว่า ผมจะขายแข่งกับพ่อค้ารายใหญ่ไม่ได้นะครับพ่อค้ารายใหญ่เขาซื้อเนี่ยเหมือนสภาพนี้นะครับก็คืออันนี้ก็ประมาณว่าช่วยซื้อนะครับกรณีว่ามีเหรียญหลักๆส่งมาขายนะครับเนี่ยสภาพแบบนี้ก็คือก็ส่งมาปะปนกันมาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นจำนวนมากเป็นร้อยเป็นพันเหรียญอ่ะเราก็ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า ขอคัดเหรียญให้หน่อยอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองดูกันไปนะครับ เดี๋ยวดูเหรียญนี้นะครับ ผมพยายามแกะให้เร็วนะครับ นี่เหรียญ5บาทปี46นะครับสภาพผ่านการใช้งานนะครับเป็นบล็อกธรรมดามีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับ1เหรียญนะครับอันนี้สภาพผ่านการใช้งานนะครับ แล้วก็มีเหรียญ10เนี่ยเหรียญพวกนี้ครับเจอในระบบหมุนเวียนทั้งนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกแบบเนี้ยนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเจอในระบบหมุนเวียนนะครับ ผมแจ้งราคาเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า จะได้ชัดเจนกันไปเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นวาระธรรมดาแบบนี้ผมซื้ออยู่เหรียญละ13บาทแค่นั้นเองนะครับ ซื้อไม่สูงนะครับเพราะว่า มัน ไม่ได้เป็นตัวหลักๆนะครับเพราะว่าเวลาผมได้มาผมก็ขายเหมาไปเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็นี้ปี34 1เหรียญนะครับก็ยังพบเจออยู่นะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญตรงนี้นะครับ นี่เป็นเหรียญ2บาทนะครับ เหรียญ2บาท <coughs> นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ2บาทแบบปกติธรรมดานะครับ ปี50กับปี51นะครับ คือ50ผมซื้อไม่เกิน6บาทนะครับ ปี51ผมก็ซื้อ4บาทนะครับ ก็คือ เป็นเหรียญที่แบบ ช่วยซื้อนะครับ51เพราะว่าค่อนข้างจะออกยากบางช่อง เขาก็ไม่รับซื้อนะครับ ปี51นะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญย่อยๆแต่ว่าพบเจอได้จริงในระบบหมุนเวียนนะครับอาจจะไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสนแต่ก็คือ แค่หลักร้อยหลักพันแต่ก็คือส่งมาขายได้ซื้อจริงติดต่อได้ ทักมาแล้วตอบกลับนะครับแต่ว่าอาจจะช้าสักหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับก็สั้นๆนะครับสำหรับคลิปนี้มาแกะให้ดูว่ามีการซื้อขายกันจริงนะครับผมไม่ได้มาทำคลิป เพื่อทำคอนเทนต์อะไรต่างๆหลายอย่างที่หลายๆคนเข้าใจอย่างที่หลายๆท่านเข้าใจผิดนะครับต้องบอกว่าเข้าใจผิดว่ามาทำคอนเทนต์พอท่านดูคลิปจากช่องหนึ่งมาดูอีกช่องหนึ่ง ไม่ประทับใจช่องแรกๆคือแบบ ติดต่อไม่ได้หลอกลวงนะครับ ก็จะเกิดอาการแบบว่าเหมาทุกช่องนะครับเพราะว่าหน้าปกคลิปมันก็คล้ายๆกันนะครับแต่ก็คือ มันเหมาไม่ได้นะครับต้องดูว่าแต่ละช่องความตั้งใจจุดประสงค์มันไม่เหมือนกันนะครับถ้าเรามองดีๆ เราคิด เราพิจารณาเราจะรู้ว่าแต่ละช่องเป็นยังไงเอายอดวิวทำคอนเทนต์ซื้อจริงซื้อหลอกหลอกเชิงวิชาการหลอกแบบคนมีความรู้ หลอกให้หาแต่ว่าไม่มีการซื้อขายมันมีหลายแบบนะครับผมดูทุกช่องผมมองออกเพียงแต่ผมมันไม่ใช่เรื่องของผมที่ผมจะไปพูดนะครับสอบถามผมมาว่าช่องนี้ซื้อจริงไหมช่องนี้ดูดีนะคนติดตามเยอะซื้อจริงไหมผมตอบไม่ได้นะครับว่าเขาซื้อจริงหรือเปล่าแต่ลึกๆผมทำ YouTube ผมรู้ หมดทุกช่องแต่ละช่องเป็นยังไง แต่ก็คืออยากให้บอกอยากให้แบบคิดเอาเองแค่นั้นเองนะครับบางช่องดูดีดูแบบโอ้โหเหมือนซื้อจริงแต่ก็คือ ก็ลองสัมผัสดูแล้วกันนะครับลองติดต่อเขาดูแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผม ไม่ต้องเชื่อว่าผมซื้อจริงหรือเปล่านะครับลองดูเอาเองแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ